السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาอาหรับกับครูชัยรัตน์ศรีทับทิม ในวันนี้นะครับเราเข้าสู่บทเรียนใหม่อัดดัซุซานียะอัลอุสเราะห์อัดดัซุซานีอัลอุสเราะห์นะครับเรื่องของครอบครัว ในวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะพูดกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของฉัน นะ กับบทเรียนในวันนี้นะครับเราก็ เป็น เรื่องเรื่องหนึ่งที่ ได้เอามา พูดคุย แล้วก็สนทนากันนะครับภายในครอบครัว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีรูปด้านล่างอยู่นะครับเป็นกรอบรูปซึ่งในกรอบรูปนี้นะครับก็มีสมาชิกอยู่ นะครับโดยที่ มีสมาชิกคนแรกนะครับก็คืออาลี นะครับ อาลีบอกว่า อัสสลามุอะลัยกุม ทุกๆบทสนทนานะครับเราก็คงจะให้นักเรียนนั้นได้มีความคุ้นเคยและก็คุ้นชินกับการให้สลาม นะซึ่งถือว่าการให้สลามนี่ครูบอกไปทุกๆครั้งนะครับมันไม่ใช่แค่การทักทายแต่มันเป็นการขอพรให้กับคู่สนทนาของเราด้วยนะครับให้ได้รับความสันติสุขนะให้ได้รับความสุขสงบ อาลีนะครับกับอัมมาร์สองคนนี้คุยกันครับ อัมมาร์บอกว่า วะอะลัยกุมุสสลาม ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านเช่นกัน ฮาดิฮีซูเราะตุนอุสเราะตี ฮาดิฮีซูเราะตุนอุสเราะตี นะครับฮาดิฮีแปลว่านี่คือ นะครับนี่คือซูเราะห์รูปภาพ นี่คือรูปภาพอุสรอตีครอบครัวของฉัน นะนี่คือรูปภาพของครอบครัวฉันถ้าแปลให้สวยๆก็อย่างนี้นะครับ นี่คือรูปภาพครอบครัวของฉันนะ อัมมาร์บอกว่ามาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ นะครับมาชาอัลลอฮ์นี่ อีกบริบทหนึ่งอาจจะหมายถึงลักษณะของการแสดงความประหลาดใจ นะว่ามาชาอัลลอฮ์นะครับก็คืออัลลอฮ์ทรงประสงค์แล้วนะหมายถึงว่าโอ้แจ๋วจริงๆเลยเยี่ยมเลย นะดีมากเลยเนี่ยอัลลอฮ์ทรงให้กับพวกเธอนะ นี่คือเป็นการเป็นลักษณะเป็นความนอบน้อมนะครับถึงแม้ว่าเราจะคุยกับคู่สนทนาจริงๆแต่เราก็จะพาดพิงไปถึงพระเจ้าแทบจะทุกครั้งนะครับสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย นะครับเขาก็จะบอกว่ามาชาอัลลอฮ์ นะซึ่งแม้แต่คนอาหรับเองที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาก็ใช้คำนี้เหมือนกันมาชาอัลลอฮ์นะครับเวลาที่เขานั้นต้องการแสดงออกถึงความ ประทับใจประหลาดใจไปด้วยในตัว นะครับแล้วก็เป็นการพาดพิงไปถึงพระผู้เป็นเจ้าว่าโอ้ดีจริงๆเลยเนี่ยอัลลอฮ์นะพระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์ให้แก่ท่านแล้วนะให้ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นเราจะพูดอะไรเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับเช่นอุ้ยฉันสอบได้ที่หนึ่ง เราก็บอกว่าโอ้มาชาอัลลอฮ์ตอบกับเพื่อนไปมาชาอัลลอฮ์โอ้แจ๋วจริงๆเลยคือพระเจ้าประสงค์ให้กับเธอแล้วนะ ลักษณะแบบนั้นนะครับ อย่างเช่น ฉันไปเที่ยวมาที่ พัทยาด้วยแหละ แล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลอะไรมามาเล่าให้เราฟัง เราก็อาจจะบอกว่ามาชาอัลลอฮ์โอ้มีความสุขดีจริงๆเลยนะหมายความว่า เป็นลักษณะของการแสดงความประทับใจแล้วก็ประหลาดใจแปลกใจไปด้วยในตัว นะครับก็หมายถึงอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้แก่ท่านแล้วนะสำนวนภาษาอาหรับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อัมมาร์ก็บอกว่ามันฮาดะ มันฮาดะ นี่คือใครประเด็นคือตอนนี้อัมมาร์กำลังชี้ point นะครับมาที่คนคนหนึ่งว่านี่คือใครแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ครับว่าเขาคือใครนะ อาลีนะครับก็บอกว่าฮาดาวาลิดีอัดนานชี้มาที่คนนี้แสดงว่าอัมมาร์ชี้มาที่คนนี้นะครับ ฮาดาวาลิดีอัดนาน ฮุวมุฮันดิซุน นี่คือวาลิดีแปลว่าพ่อของฉัน อัดนานชื่อว่าอัดนาน สมมุติว่าเราต้องการที่จะแนะนำชื่อพ่อของเราเราก็บอกว่าฮาดาวาลิดีสมบัติสมมุติว่าถ้าพ่อเราชื่อสมบัตินะครับ ฮาดาวาลิดีหรือฮาดาอบีก็ได้นะครับวาลิดีอัดนานนี่คือพ่อของฉัน อัดนานชื่อว่าอัดนาน ฮุวามุฮันดิซุนมุฮันดิซุนเราเคยได้ศัพท์คำนี้ไปแล้วนะครับในบทก่อนหน้านี้ มุฮันดิซุนแปลว่า วิศวกรนะครับแปลว่าวิศวกร นี่คือพ่อของฉันชื่อว่าอัดนาน นะเขาเป็นวิศวกรอัดนานก็เป็นชื่อภาษาอาหรับนะครับสำหรับนักเรียนพุทธก็สามารถที่จะใส่ชื่อปกติไปได้เลยไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เป็นชื่อไทยสมบัติสมทรงได้หมดเลยสมใจอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือพ่อของฉัน ชื่อว่าอัดนานนะครับเขาเป็นวิศวกร นี่ก็เป็นบทสนทนาในหน้าแรกนะครับ อาลีนะครับบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม ฮาซิฮิซูเราะตุนอุสเราะตี ฮาซิฮิซูเราะตุนอุสเราะตี มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ มันฮาดะ มันฮาดะ ฮาดาวาลิดีอัดนานฮุวมุฮันดิซุน ฮาดาวาลิดีอัดนานฮุวมุฮันดิซุน นะครับอันนี้ก็เป็นคำอ่านนะครับเห็นไหม คำอ่านนักเรียนก็อ่านตามได้เลยนะอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามฮาซิฮิซูเราะตุนอุสเราะตี มาชาอัลลอฮ์มันฮาดะฮาดาวาลิดีอัดนานฮุวมุฮันดิซุน ต่อมานะครับหน้าถัดมา อัมมาร์ยังคงชี้รูปต่อไปนะครับ ว่ามันฮาซิฮีเมื่อสักครู่นี้เราใช้คำว่ามันฮาซาฮาซาหมายถึงถามถึงผู้ชาย นะครับ เขาคนนั้นคือใครแต่พอว่ามันฮาซิฮีอันนี้คือเขากำลังถามถึงผู้หญิง เธอคนนี้คือใคร แสดงว่าอัมมาร์เนี่ยย้อนกลับไปดูรูปเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะชี้ไปที่ผู้หญิง นะครับชี้ไปที่รูปของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ถามว่าว่ามันฮาซิฮีแล้วเธอคนนี้ล่ะคือใครฮาซิฮีเป็นเพศหญิงนะครับฮาซาใช้สำหรับถามเพศชายมันฮาซาเขาคือใครผู้ชาย มันฮาซิฮีเขาคือใครผู้หญิง นะครับ อัมมัดก็ตอบอัมมัดก็ถามอาลีก็บอกว่า ฮาซิฮีวาลิดาตี ตอนนี้เมื่อกี้วาลิดีพ่อของฉันแต่พอใส่ตาเข้าไปเป็นวาลิดาตีอันนี้หมายถึงแม่ของฉันซึ่งอาลีนั้นอาจจะใช้คำว่าอุมมีก็ได้อุมมุนที่แปลว่าแม่ใส่ยาเข้าไปเป็นอุมมี นะภาษาอาหรับนั้นจะมี คำพูดได้หลายคำนะครับเช่นเดียวกับภาษาไทยนะที่เวลาสนทนานี่ก็จะมีคำพูดที่บ่งบอกถึงความหมายเดียวกันนะครับแต่ว่าสามารถใช้ได้หลากหลาย นะอย่างเช่นอาลีเนี่ยประโยคนี้ใช้ว่าฮาซิฮีวาลิดาตี นะวาลิดาตีแปลว่าแม่ของฉันชื่อว่าอะไรครับซาอีดะ ฮิยะตอบีบะ นะครับนี่คือแม่ของฉันชื่อว่าซาอีดะฮิยะตอบีบะ นะครับเธอเป็นหมอ นี่นะครับนี่คือแม่ของฉันชื่อว่าซาอีดะเธอเป็นหมอ รูปประโยคนี้เราอาจจะแนะนำพ่อแม่เรานะครับโดยการบอกว่าฮาซิฮีวาลิดาตีแล้วก็ใส่ชื่อแม่ตัวเองลงไป นะครับแม่ตัวเองชื่อว่า สมมุติว่าชื่อยาย่า เฮียอะไรเป็นมุมัสซิละเป็นดาราสมมตินะครับเฮียมุมัสซิละก็เป็นดาราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ว่ามันฮาดาและนี่แหละคือใครนักเรียนครับประโยคนี้กลับมาอีกแล้วนะครับมันฮาดาฮาดานี่เขากำลังถามถึงใครครับผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายนะครับฮาซิฮีถามถึงผู้หญิงฮาดาถามถึงผู้ชาย และนี่คือใคร อาลีก็บอกว่าฮาดาอาคีอีซาฮุวะตอลิบุน ฮาดาอาคีอีซาฮุวะตอลิบุน นี่คือ พี่ชายหรือน้องชายของฉันอาคีเนี่ย นะครับ แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย อาคุณแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายใส่ยาเข้าไปเป็นพี่ชายหรือน้องชายของฉัน แต่ทีนี้ว่าเราจะรู้ได้ว่าคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องก็อาจจะดูลักษณะของทางกายภาพว่าคนนี้เขาแก่กว่าพอพูดถึงอาคีก็น่าจะหมายถึง คนที่เป็นพี่ แต่ถ้าคนนี้เขาดูอ่อนกว่าคนที่พูดนะครับอายุน้อยกว่าแล้วบอกว่าอาคีนั่นก็หมายถึงน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านั่นก็คือน้อง หรือถ้าแบบหน้าตาสูสีกันเลยนะครับเขาก็จะมีคำอีกคำหนึ่งเข้ามาเช่นอาคีกะบีร อาคีอักบัรนะครับพี่ชายพี่คนโต ก็ว่าไปนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าอาคีอีซาฮุวะตอลิบุน ในประโยคนี้เขากำลังพูดถึงน้องชายเขานะครับอาคีอีซาฮุวะตอลิบุนนี่คือน้องชายของฉันชื่อว่าอีซา ฮุวะตอลิบุนเขาเป็นนักเรียน นะครับนี่คือน้องชายของฉันอีซาเขาเป็นนักเรียน มันฮาซิฮีอัมมาดถามอีกแล้วนะครับฮาซิฮีตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับถามถึงผู้หญิง จำให้ดีนะครับมันฮาซาผู้ชายมันฮาซิฮีเขาคือใครที่เป็นผู้หญิงนะครับเธอคือใคร อัมมาดบอกว่าแล้วนี่ล่ะคือใครถามนะครับยังคงถามอยู่เห็นไหมอัมมาดนี่ไม่ถามอะไรเยอะเลยถามแค่ว่ามันฮาซามันฮาซิฮีสองอย่าง อาลีก็บอกว่าฮาซิฮีอุคตีอับละ ฮิยะมุอัลละมะตุน วะฮาซาจัดดีวะฮาซิฮีจัดดะตี คืออัมมาเนี่ยแค่ถามเฉยๆว่านี่คือใครคือถามผู้หญิงอย่างเดียวผู้หญิงคนนี้คือใคร อาลีก็บอกว่าฮาซิฮีอุคตีนี่คือพี่สาวของฉันนะ ชื่อว่าอับละ เฮียมุอัลละมะเธอเป็นอาจารย์นะครับในที่อาจจะสอนอยู่มหาวิทยาลัยอะไรก็ได้เธอเป็นอาจารย์เป็นครูสอนอยู่ แล้วอาลีเนี่ยก็คิดว่าเจ้าอัมมาร์เนี่ยเดี๋ยวมันคงจะถามอีกเยอะแยะแน่นอนมันเล่นจะถามหมดรูปหมดทุกรูปเลย โอ้ก็เลยขี้เกียจตอบก็เลยเบิ้ลตอบไปเลยไม่รู้ว่ารำคาญหรือเปล่านะครับ วะฮาซาจัดดีและนี่คือปู่ของฉันปู่หรือตาก็ได้นะครับวะฮาซิฮีจัดดะตีและนี่คือย่าของฉันย่าหรือยายก็ได้แต่ในวัฒนธรรมคนอาหรับส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าจะต้องอยู่บ้านรวมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงที่จะมาอยู่บ้านผู้ชายนะครับฉะนั้นแล้ว ก็อาจจะอนุมานหรือว่าอาจจะคาดเดาได้ว่า นี่คือปู่และย่านะครับก็คือเป็นพ่อแม่ของพ่ออีกทีหนึ่ง นะครับเอาดูนะครับนี่คือพี่สาวของฉันอับละเธอเป็นอาจารย์ และนี่ปู่ของฉันกับคุณย่าของฉันนะครับยัดดะตี อามัดบอกมาชาอัลลอฮ์นะครับเป็นประโยคของความประทับใจแล้วก็บวกความแปลกใจประหลาดใจขึ้นอยู่กับบริบทเลยนะครับอามัดบอกมาชาอัลลอฮ์โอ้ดีมากแจ๋วจริงๆอัลลอฮ์ทรงประสงค์แล้วนะให้กับท่าน นะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าเขาสำนวนนี้นะครับออกเสียงชัดๆขึ้นมาอีกนิดนึงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มันฮาซิฮี วะมันฮาซิฮี ฮาซิฮีวาลิดะตีซะอีดะตุนฮิยะฏอบีบะ ฮาซิฮีวาลิดะตีซะอีดะตุนฮิยะฏอบีบะ ومن هذا؟ ومن هذا؟ هذا أخي عيسى هو طالب. هذا أخي عيسى هو طالب. من هذه؟ من هذه؟ هذه أختي عبلة هي معلمة، وهذا جدي وهذه جدتي. هذه أختي عبلة هي معلمة، وهذا جدي وهذه جدتي. ما شاء الله. ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะครับ อัลมุฟรดาต คำที่หนึ่ง ซูเราะตุน ซูเราะตุน อุสเราะตุน อุสเราะตุน วาลิดุน วาลิดุน วาลิดะตุน วาลิดะตุน อะคุน อะคุน อุคตุน อุคตุน จัดดุน จัดดุน จัดดะตุน จัดดะตุน นะครับ และนี่ก็คือความหมายของศัพท์ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือคำศัพท์ทั้งหมดในวันนี้ นั่นก็เป็นบทที่ 3 นะครับที่เราเรียนกัน อย่าลืมนะครับ เช็คชื่อด้วยการลงชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ครูด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลงชื่อในลิงก์ Google Form วิชาภาษาอาหรับครูชัยรัตน์ ศรีทับทิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ใช้เวลากับนักเรียนเพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์.